เมื่อวันพุธที่ 6 พฤศจิกายน 2562 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนรีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมประทานผ้าพระกฐิน ให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ประยูร ลิ้มสุข อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ ทอดถวายกับพระสงฆ์จำพรรษา ครบถ้วนไตรมาสที่วัดอุดมมังคลาราม ตำบลชอนไพร อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเมื่อประธานมาถึงในพิธีได้ถวายความเคารพและเปิดกรวยดอกไม้หน้าพระรูปพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนรีนาถ เสร็จแล้วทำความเคารพ จากนั้นยกผ้าพระกฐินขึ้นอุ้มประคอง และอัญเชิญผ้าพระกฐินไปวางที่พานแว่นฟ้าด้านหน้าพระสงฆ์ จากนั้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ประธานยกผ้าพระกฐินขึ้นอุ้มประคอง พนมมือหันหน้าไปทางพระพุทธรูป และกล่าวนโมสามจบ เสร็จแล้วหันหน้าไปทางพระสงฆ์ กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน เสร็จแล้วจึงยกประเคนพระสงฆ์รูปที่สอง และประเคนเทียนปาฏิโมกข์ พระสงฆ์ทำพิธีอุปโลกนกรรม และลงไปคล้องผ้า เสร็จแล้วขึ้นมานั่งที่อาสนะสงฆ์ ประธานได้ถวายบริวารกฐินแด่พระสงฆ์ที่เป็นเจ้าอาวาส เสร็จแล้วร่วมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ รวมทั้งแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน ได้ร่วมถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์ สำหรับยอดเงินกฐินรวมทั้งสิ้น 269,561 บาท ในการนี้ทางวัดอุดมมังคลาราม ได้ร้องขอการสนับสนุนการจัดเตรียมพิธีการ จากเจ้าหน้าที่กลุ่มพิธีการสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อดำเนินการพิธีถวายผ้าพระกฐินประธานในครั้งนี้อย่างถูกต้องสมพระเกียรติ ที่ห้องประชุมเมืองราช ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ คณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้มอบเงิน 30,000 บาท สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปกลับแก่นางสาวลลนา ปาชม หรือน้องจ๋า ภูมิลำเนาเกิดที่ตำบลบ้านหวาย อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งได้รับตำแหน่งรองอันดับที่ 1 การประกวด Miss Deaf Thailand 2019 พร้อมตำแหน่ง Female Deaf Model Thailand 2019 ที่ผ่านมาและได้เข้าร่วมเวที Miss and Mr. Deaf Star 2019 and International Deaf Fashion Week 2019 ที่ประเทศอิตาลี ซึ่งในการมอบเงินดังกล่าวนายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบเงินให้แก่มารดาของน้องจ๋าเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายต่อไป หลังจากนั้นเป็นการประชุมวาระยามเช้า Morning Brief ครั้งที่ 3 ประจำปีงบประมาณ 63 ซึ่งกำหนดจัดประชุมทุกวันพุธ โดยรายงานผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการ และแนวทางในการดำเนินงานในระยะต่อไปจำนวน 14 ประเด็นได้แก่เรื่องของการดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ ในเรื่องของการร้องเรียนผู้อำนวยการสถานศึกษาแห่งหนึ่ง การแก้ไขปัญหาหอสมุดนานาชาติเขาค้อที่ถูกทิ้งร้าง การดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาด ตัวชี้วัดการบริหารจัดการขยะที่ไม่ผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัด ผลการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดเพชรบูรณ์ การใช้ระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ GIS ในการติดตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 63 ของจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงานข้อมูลพื้นที่เป้าหมายคทช. ปี 2562 ป่าสงวนแห่งชาติเขาปกหล่น และข้อมูลพื้นที่เป้าหมายคทช. ปี 63 ป่าสงวนแห่งชาติสองข้างทางสายชัยวิบูลย์ รายงานข้อมูลสำรวจถือครองตามมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2541 ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจังหวัดเพชรบูรณ์ 13 ป่า รายงานข้อเท็จจริงสภาพปัญหาโรงแรมในพื้นที่อำเภอเขาค้อ รายงานผลการดำเนินการสถานที่ก่อสร้างมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย กรณีการขออนุญาตใช้ประโยชน์ที่ดินในเขตป่าจากกรมป่าไม้ รายงานผลกรณีสหกรณ์การเกษตรคทช.จังหวัดเพชรบูรณ์ยังไม่ได้รับสมุดประจำตัวผู้ได้รับการคัดเลือกให้ทำกินในชุมชนจำนวน 7 ราย การเบิกจ่ายงบประมาณประจำปี 2563 และการกำหนดค่าจ้างมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 16 กรกฎาคม 2562 การบริหารจัดการโครงการอาหารนมเพื่อเด็กและเยาวชนระดับจังหวัดเพชรบูรณ์ และการเฝ้าระวังป้องกันการควบคุมโรคอหิวาต์แอฟริกาในสุกร ASF และการขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐจังหวัดเพชรบูรณ์ นายสืบศักดิ์เอี่ยมวิจารณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพันเอกสุรศักดิ์ทรัพยเกษตร รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 นายชูศักดิ์ชุนเกาะปลัดจังหวัดเพชรบูรณ์พันตำรวจโทมานะสุขสันต์ผู้แทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดเพชรบูรณ์และนางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันประชาสัมพันธ์เชิญชวนร่วมงานประเพณีลอยกระทงวิถีถิ่นวิถีพุทธพิธีเนรัญชราสัตยาธิสถานลอยถาดชักโคมลอยกระทงบูชาพระพุทธเจ้าทักษิณาวัตรพระมหาธาตุเจดีย์ประจำปี 2562 ณ วัดมหาธาตุพระอารามหลวง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นการสืบสานประเพณีลอยกระทงที่เกี่ยวเนื่องในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ดีงาม อันเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของประชาชนชาวไทย สำหรับกำหนดการจัดกิจกรรมนั้นจะมีขึ้นในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2562 นะครับ ภายในงานมีกิจกรรมดังนี้ครับ เวลา 7:30 น.พิธีทำบุญตักบาตรถวายเรือทาน ที่บริเวณรอบพระมหาธาตุเจดีย์และในช่วงเย็น 16 นาฬิกาเป็นการประกวดหนูน้อยนพมาศเวลา 19 นาฬิกาพิธีเปิดงานประเพณีลอยกระทง พิธีเจริญพระพุทธมนต์เย็น การมอบรางวัลการประกวดหนูน้อยนพมาศพิธีชักโคมทั้ง 4 ทิศ และประกอบพิธีลอยกระทงถาด เสร็จพิธีแล้วผู้ร่วมกิจกรรม รับของมงคลจากเรือถาด จึงขอเชิญชวนชาวจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมงานประเพณีลอยกระทงวิถีถิ่น วิถีพุทธพิธีเนรัญชรา สัตยาธิสถานลอยถาดชักโคม ลอยกระทงบูชาพระพุทธเจ้า ทักษิณาวัตรพระมหาธาตุเจดีย์ประจำปี 2562 โดยพร้อมกันครับ
11 พฤศจิกาวันลอยกระทงขอเชิญทุกท่านนะครับลอยกระทงนี่เราใช้กะลา ใช่ไหมแต่นี่ไม่เป็นไรเพราะพลาสติกเรามีแต่ว่าเราลอยแล้วเราเก็บใช้ปีหน้าได้ใช้10 ปี ลอยกระทงได้10 ปีขอเชิญทำบุญร่วมกันนะครับที่วัดมหาธาตุ 11 พฤศจิกายนนะครับวันลอยกระทงครับขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะครับ
วันที่ 11 นะครับที่เป็นวันลอยกระทงนะครับประเพณีลอยกระทงที่ชาวไทย นับถือปฏิบัติกันมาเป็นเวลานานนะครับที่วัดมหาธาตุจัดพิธี ลอยกระทงเขาเรียกกระทงถาดนะครับซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ทำลาย สิ่งแวดล้อมนะครับก็พี่น้องชาวเพชรบูรณ์นะครับไปร่วม พิธีกันตอนเช้ามีทำบุญตักบาตรที่วัดด้วยนะครับ
ตำรวจโรงพักวิเชียรบุรีอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งเหตุมีชายไทยเกิดอาการคลุ้มคลั่งถืออาวุธมีดอาละวาดเกรงมีคนถูกทำร้ายครับจึงประสานไปยังมูลนิธิร่วมกตัญญูวิเชียรบุรีขอกำลังอาสาสมัครจำนวนหนึ่งพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองวิเชียรบุรีไปตรวจสอบที่เกิดเหตุคือซอยเพชรรัตน์ 2 ถนนเพชรรัตน์หมู่ที่ 1 ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีเมื่อถึงจุดเกิดเหตุพบชายคนดังกล่าวเดินวนเวียนไปมาในมือนั้นถืออาวุธมีดพูดจาไม่รู้เรื่องขู่ทำร้ายคนที่ผ่านไปมามีจังหวะก็วิ่งหลบเข้าไปในบ้านพักของตนเองสักพักเดินออกมาแต่ในมือเปลี่ยนจากอาวุธมีดเป็นถือสักไม้แทนแต่ท่าทีนั้นยังคงคลุ้มคลั่งทราบชื่อต่อมาคือนายพิสิทธิ์พรหมคำอายุ 42 ปีอยู่บ้านเลขที่ 170 หมู่ 1 ตำบลท่าโรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ด้านพันตำรวจตรีธรรมศักดิ์ช่วยบุญสวป.โรงพักวิเชียรบุรีเมื่อเห็นว่านายพิสิทธิ์ไม่ได้ถืออาวุธมีดจึงได้วางแผนระงับเหตุโดยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าชาร์จตัวทันทีใช้เวลาไม่ถึง2 นาทีก็สามารถควบคุมตัวได้หลังจากนั้นตำรวจได้ใส่กุญแจมือทั้งยังจับมัดมือมัดเท้านายพิสิทธิ์และมอบตัวให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพเทศบาลเมืองวิเชียรบุรี นำตัวไปทำการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรีด้านตำรวจไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเนื่องจากว่านายพิสิทธิ์นั้นยังไม่ได้ทำร้ายผู้ใดได้รับบาดเจ็บ
เอาไปขึ้นรถ เดี๋ยวเอากู้ชีพมารับดีกว่า เอารถกู้ชีพครับ เดี๋ยวเอารถกู้ชีพมาเอาให้มันนอนนี่ เดี๋ยว มันโดนตีอยู่ไม่เป็นไร อยู่เฉยอยู่เฉย ยังไม่ได้ค้นนะ แล้วมีดไอ้ที่มันถืออยู่ตรงไหนวะ มีดที่มันถือ เอาออกมาเลย เอามีดออกมาเลย มีดอย่างยาวเลยแหละเจอไหม
6 พฤศจิกายน 2562 เวลาประมาณ 4 ทุ่มตำรวจโรงพักศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้จึงประสานไปยังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและหน่วยกู้ภัยพงไล 16.4 เทพรุดไปควบคุมเพลิงที่บ้านเกิดเหตุเลขที่ 24 หมู่ที่ 10 ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ถึงจุดเกิดเหตุพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้บ้านหลังดังกล่าวซึ่งเป็นบ้านไม้ชั้นเดียววอดไหม้ทั้งหลังเจ้าหน้าที่ดับเพลิงใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้จากการสอบถามผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 เล่าว่านายสังวานสวนสอนอายุ 60 ปีอยู่บ้านเลขที่ 24 หมู่ 10 ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านอาศัยอยู่กับลูกชายกัน2 คนมาแจ้งว่าเกิดเพลิงไหม้บ้านของตนเองพร้อมขอความช่วยเหลือเนื่องจากนายสมยศสวนสอนอายุ 32 ปีอยู่บ้านเลขที่ 24 หมู่ 10 ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพซึ่งเป็นลูกชายของตัวเองได้เสพยาเข้าไปและเกิดอาการคล้ายคนเมายาคลุ้มคลั่งเป็นเหตุทำให้นายสมยศลูกชายจุดไฟเผาบ้านหวังที่จะเผาตนเองซึ่งเป็นพ่อทำให้ไฟไหม้วอดทั้งหลังส่วนด้านนายสมยศสวนสอนผู้ก่อเหตุนั้นได้อาศัยจังหวะที่เพลิงกำลังลุกไหม้หลบหนีไปซึ่งขณะนี้ทางตำรวจโรงพักศรีเทพกำลังเร่งติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
รู้สึกประทับใจ Yamaha Cubic ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันความเป็น trendy ของรถมอเตอร์ไซค์ automatic สำคัญคือประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง
ยามาฮ่าเล็กซี่เวลาเดินทางไกลเนี่ยเครื่องหม้อน้ำยังไงก็น่าจะเหนือกว่าแน่นอน
สำหรับใครที่ชอบความคล่องตัวรวดเร็วแนะนำเลย Yamaha GT นะครับ
แกรนด์ฟิอาโนผมประทับใจในเรื่องของไฮบริดที่เป็นเครื่องยนต์ ตรงนี้มันช่วยให้การออกตัวดีขึ้นและประหยัดน้ำมัน
องค์การบริหารส่วนตำบลบึงกระจับ ขอเชิญชม การแข่งขันเรือห้าฝีพาย และงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพ.ศ. 2562 10-11 พฤศจิกายน 2562 ณ บริเวณลำน้ำบึงกระจับ วันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2562 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป ชม การแข่งขันมวยทะเล การแข่งขันเรือหัวใบท้ายบอด การแข่งขันเรือห้าฝีพายคู่พิเศษ และการแข่งขันเรือห้าฝีพายทั้งประเภทชายและประเภทหญิงในรอบคัดเลือก วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2562 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป พบกับการแข่งขันมวยทะเล การแข่งขันเรือห้าฝีพายคู่พิเศษต่างๆ และการแข่งขันเรือห้าฝีพายในรอบชิงชนะเลิศ
และขอเชิญร่วมสืบสานงานประเพณีลอยกระทง ในวันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 2562 ชมการประกวดกระทงยักษ์ประเภทสวยงามและประเภทความคิดสร้างสรรค์ เวลา 15 นาฬิกา ชมขบวนแห่กระทงยักษ์จากศาลากลางบ้านบึงกระจับไปยังสวนเฉลิมพระเกียรติบึงกระจับ ชมการแสดงนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบึงกระจับ เวลา 18 นาฬิกา ชมการประกวดร้องเพลงจากตัวแทนหมู่บ้านหมู่ที่1ถึง10 และขอเชิญร่วมลอยกระทง ขอขมาพระแม่คงคาณลำน้ำบึงกระจับ แล้วพบกับความสนุกสนานในโครงการ แข่งเรือ5ฝีพายและสืบสานประเพณีลอยกระทงตำบลบึงกระจับ ประจำปี 2562 ในวันที่ 10 และ 11 พฤศจิกายน 2562 ณ บริเวณลำน้ำบึงกระจับนะคะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่ง
ไอ้ต้น ทำไมไม่เข้าออฟฟิศคอยดูนะจะฟ้องหัวหน้า
เอ้าจ๋อง
หัวหน้า
เขาอยู่ทำงานกันที่นี่ทั้งคืนเลยพี่ พี่ไม่ได้อ่าน message ผมเหรอ
ไม่เสียอะไรวะ
ทำงานที่บ้าน save เวลา save พลังงาน
เตือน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 โอ้โหทำงานก็ต้องทำที่ออฟฟิศสิลุกเลย
พี่ผมจะนอน Smart Home ช่วยจัดการบ้านและ save พลังงาน
ขอโทษลูกค้านะครับที่มาประชุมสายครับ ขอโทษหัวหน้านะครับ
จ่องมันไม่อ่านไลน์กลุ่มเหรอ
ประชุมออนไลน์ save เวลา save พลังงาน
ขอโทษครับหัวหน้าผมไม่รู้จริงว่าวันนี้จะต้องมาประชุมออนไลน์ที่บ้านต้นครับ ชิบหายแล้ว
ตกลงจ่องมันมีไลน์ไหม
Co-working Space save ค่าใช้จ่าย save พลังงาน
ทำอะไรก็ไม่ดี คนรุ่นเก่าอย่างผมอะสู้คนรุ่นใหม่ไม่ได้หรอกหัวหน้า
ลงมาเถอะพี่
ไม่ลง
ลงมาเถอะ
ไม่ พี่มันไร้ค่า
หยุดเถอะ
หยุดฟูมไฟ
หยุดบังแสงโซลาร์เซลล์ได้แล้วนู่น
Solar rooftop save ค่าไฟ save พลังงาน
ผมว่าวันนี้ผม กลับบ้านดีกว่า
ผมขอโทษครับหัวหน้า ผมขอโอกาสวนรถไปส่งนะครับ เชิญครับหัวหน้า ผมเช็ดเบาะเงาวับเลยครับ
ผมว่า คุณกับผม มันคนละทางกัน เพราะทางของผม มันต้องเท่ และประหยัด
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า save น้ำมัน save ค่าใช้จ่าย
น้องๆครับ ยังไงอะให้พี่ขับรถไปส่งนะครับ
พี่จอง เรียกรถแล้วนะ บาย
แอปเรียกรถไปด้วยกันประหยัดทั้งพลังงานและเวลา
ทำไมทำอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะ พี่เหมือนคนกำลังหลงทาง
หลงทางเหรอพี่ ก็ ใช้แอปนำทางดิพี่
แอปนำทาง save เวลา save พลังงาน
จริงๆ ถ้าเราลองคิดดูดีๆ เนี่ย นวัตกรรมมากมายเลยนะ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อประหยัดพลังงาน เราแค่ต้องช่วยกัน ช่วยชาติ ช่วยองค์กร และใครๆ ก็จะชื่นชมจ๋องเอง
เปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้นวัตกรรมประหยัดพลังงาน
สนพ.เราสร้างสรรค์เพื่อทุกคน